สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกับช่องโค้ชปักซิ่งนะทุกคนนะวันนี้ผมก็ เป็นวันที่ผมนะครับจะพานักฟุตบอลของผมนะไปเที่ยวงานนะครับ
แล้วตังค์อ่ะ
ไปเอาชีวิตรอดในงานเกษตรแฟร์ แล้วก็จะไปพาไปดูว่ามีสวนสนุกอะไรบ้างนะครับทุกคนนะ
มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
จะพานักฟุตบอลของผมนั้นไปเปิดหูเปิดตานะครับทุกคนนะเราจะไปเที่ยวทุกคนนะเดี๋ยวผมจะพานักฟุตบอลของผมนั้นไปดูว่ามีสวนสนุกอะไรบ้างนะทุกคนนะโอเคแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับทุกคนนะโอเคครับเดี๋ยวเราจะออกเดินทางนะผมจะต้องไปรับนักฟุตบอลผมก่อนนะแล้วจะออกเดินทางไปที่ไปเที่ยวเอาชีวิตรอดกันไปดูว่าจะมีอะไรเล่นกันทุกคนนะครับไป
มึงลองพูดทีละคำดิ
เอาไปขึ้นรถขึ้นรถครับทุกคนโอเคขึ้นรถครับทุกคนขึ้นรถครับ เออไอ้นั่นแหละพูดภาษาพม่าเลยได้เต็มที่เลย ตอนนี้ก็ถึงแล้วทุกคนนะเดี๋ยวจะพานักฟุตบอลของผมนั้นไปผจญภัยดูว่าจะเป็นไงแต่คนก็ดูสภาพนี้ครับ วันนี้เราต้องไประมัดระวังนะครับเอ้ยเราอย่ามีเรื่องนะเว้ย
ไม่มีเรื่องหรอกเด็กดี
โอเค เอาจะไปโอ้โหทุกคนสุดยอดมาก
เจอบิ๊กไบค์
นะ เหมือนมึงเหวออะ
แข่งอะไรอะไรนะผมรู้ว่าแข่งช้างอะไรเนี่ยแหละ
อ๋อตอนนี้เราก็กำลังเดินไปครับทุกคนนะเราไปดูว่ามีอะไรบ้างนะผมจะพานักฟุตบอลของผมนะไปผจญภัยทุกคนนะนี่ครับ โอ้สนุกมากทุกคนนะ อ้าวโอ้โหมี เอฟ ซี ด้วยครับสมพงษ์โอ้โหดูครับทุกคน
ดาวเลี้ยงมั่ง
โอ้โหนักฟุตบอลผมดังมากครับนี่ครับ
มีแต่คน เอฟ ซี
มีขอลายเซ็นนะครับทุกคนดูนะครับโอ้โห ครับเราเราไปโทษนะครับบอลนะครับครับ
อะไร
ครับมี
ใช่ลงนี่ ลงดิวันนี้ผมมางาน ไม่ใช่นี่พี่
ไอ้กุ้งเนี่ยมันไม่ขึ้นมาง่ายๆหรอกเนี่ยเรามาตกกุ้งทุกคนนะเราตกกุ้งล็อบสเตอร์ทุกคนนะ ไปดูว่าโอ้ย ไปได้ไปไปไป โอ้ยดึงเลย ทุกคนได้คน บอกว่าจะได้กุ้งหนึ่งตัวทุกคนนะครับเราได้มาแล้วกุ้งนะ
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
เอาตัว ได้กุ้งมาสองตัวนะ แต่เรา เราจะไม่เอากลับบ้านนะเราจะปล่อยให้เขาต่อนะทุกคนนะ
It's the motherfucking D O double G.
เที่ยวงานวัดตกกุ้งแรปเตอร์
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
เอ๊ะ เอ้ย เดี๋ยวเว้ย เฮ้ย ป้ามันจับยากมาก พอแล้ว โอ้ย สามตัว เอาได้เลยเอาตัว เน้นๆทุกคนสามตัวทุกคนนะตักทีเดียวสามตัวทุกคนนะเฮ้ย เดี๋ยวเราจะพานักบอลนะแข่งมอไซค์ทุกคน ตอนนี้เราเป็นผู้ใหญ่นะทุกคนนะผมผมไม่ให้ผมขี่นะผมไม่สามารถขับได้ทุกคนนะ
มึงตั้งมึงต้องมีสติดิ
เดี๋ยวจะให้น้องๆขับไปทุกคนนะผมไม่ค่อยเท่เลย นี่เพื่อนๆครับเรา ผมไม่สามารถเล่นได้นะน่าจะว่าเขาไม่ให้ผมเล่นนะทุกคนนะ ได้เด็กๆเล่นนะครับทุกคนนี่ครับโอ้โห เรา เฮ็ด โอ้นักบอลเรายังไม่จบนะทุกคนดูดิครับ ตอนนี้นะเราจะพานักบอลเรา โอเคทุกคน โอ้ คนครับมีนักฟุตบอลกลับไปแล้วคนหนึ่งครับคนครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาไม่ไม่ได้มันไม่โดนพี่พี่มันไม่โดนไอ้นั้นน่ะที่ซาจะโชว์มันไม่โดน ขอใหม่ไม่ได้แล้วพี่ถ้าขอใหม่ตุ๊กตาไม่ต้องเอา no no ไม่เอาแล้วพี่เก็บเลยพี่ เหลืออีกสามลูกเรียบร้อย เฮ้ยจะม้วนรอบนี้กูจะเทกัน
มึงตั้งมึงต้องมีสติดิ
เอาไหนลุงเอาอะไรนะ
Quad จำเงินก็ไม่ได้
แล้วหมดตูดแล้วทุกคนกลับบ้านกัน
ยากจัดครับ เดี๋ยว
ครับทุกคนครับนี่ก็หลังจากที่ไปเที่ยวกันแล้วครับตอนนี้ผมก็ถึงเวลาที่เราต้องกลับนะครับทุกคน
Okay.
อย่าลืมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe ทุกคนนะครับ มาเที่ยวทองผาภูมิกันได้นะครับทุกคนโอเค อย่าลืมมาเที่ยวทองผาภูมินะครับทุกคน
เออมึงบอกแค่นี้กูก็จบแล้ว